เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เกิดในจักรวาลมนุษย์ เพื่อ รักษารวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเรา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดย เรา เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้ผู้อื่น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แบบเดียวกับเรา ครอบคลุม ขยาย ไปยัง ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นขั้นตอนของการสร้างชาวศิวิไลสร้างชุมชนสังคมประเทศ ชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีทานศีลสมาธิที่ทำให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น กิเลสที่หลอกลวงคนสัตว์สิ่งของไม่ให้มีทานศีล สมาธิ ที่ทำให้เกิด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำการหลอกลวง ปิดบังอยู่ตลอดเวลา ลงรายละเอียด ในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ ทำให้ ไม่มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ไม่ได้ ปฏิบัติ ตาม การนำของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ ท่านได้นำไว้ การเป็นยังอยู่ของเรา มีครูบาอาจารย์ของเรา นำอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ เราสังเกตอย่างละเอียด เพื่อรวบรวมรักษาเฉพาะส่วนที่เป็น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเชื่อมโยง กับครูบาอาจารย์ของเรา ด้วยเส้นทางสายกลาง ที่มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของคนสัตว์สิ่งของ เรา อยู่กันเป็นชุมชน เป็นสังคม ของชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นปัจจัยสี่ ที่ได้จากการประคับประคอง คนสัตว์สิ่งของไม่ทำร้ายทำลาย ตัวเอง ไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ได้เป็น สมบัติ ปัจจัยสี่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เพิ่มมากขึ้นไม่ขาดแคลน สมบัติที่เป็นของหลอกลวงจากกิเลส ที่เป็นวิบัติ ที่กิเลส บังคับควบคุมให้ตัวเราเอง ให้คนสัตว์สิ่งของทำลายซึ่งกันและกัน เพื่อ ให้เป็น สมบัติ เป็นปัจจัยสี่ที่เป็นของปลอม เป็นวิบัติ เกิดจากกิเลสที่ยังมีอยู่ในตัวของเรา ที่ตั้งผังสำเร็จเชื่อมโยงกับกิเลส ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราหาประโยชน์ได้จาก ผังสำเร็จของกิเลส ภายในตัวของเรา เพื่อ ขยาย ครอบคลุมไปยังกิเลสในส่วน ที่อยู่ในผู้อื่น โดยเริ่ม ตรวจตราตัวเรา ด้วยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดการไหลเวียน ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุม มายังตัวของเรา ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้ก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ทำให้ได้ รักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก กิเลส โลภโกรธหลง ได้ถูกพัฒนาปรับปรุงแล้ว เป็นส่วนที่เป็นประโยชน์ ต่อชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ เบื่อหน่าย ไม่ขลาดกลัวต่อธรรมทั้งหมด อยู่ในความไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมด ได้เป็นปกติ จึงเป็นผู้ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ นำให้ผู้อื่น อยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ เป็นต้นแบบให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น มีครูบาอาจารย์ของเราเป็นผู้นำความก้าวหน้าของงานการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ก้าวหน้า กว้างขวางมากขึ้นเรื่อยๆ ได้สมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวม ไว้ในอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมไว้ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นสมบัติของเรา ซึ่งเราเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักษารวบรวมสมบัติทั้งหมด เราจึงสังเกตอย่างละเอียดในธรรมทั้งหมด ไม่ให้ถูกล่อลวง จากกิเลส ที่ล่อลวงให้รักษารวบรวมกิเลส ไม่ให้รู้ว่า ธรรมแต่ละธรรม ได้ทำงานหน้าที่อาชีพของตนเอง อย่างสมบูรณ์ มีสงคราม ระหว่างธรรมทั้งหมดที่รุนแรงเกิดขึ้นอยู่ตลอด กิเลสปิดบังไม่ให้รู้ ให้คนสัตว์สิ่งของอยู่ในความประมาท ไม่ให้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ไม่ให้หาประโยชน์จาก การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาของธรรมทั้งหมด ครูบาอาจารย์ของเรา ให้เรารวมกันอยู่ เป็นชาวศิวิไลซ์ เป็นชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไลซ์บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อความไม่ประมาทปลอดภัย จากธรรมทั้งหมด เพื่อการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ให้เป็นปกติตลอดเวลา การประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ที่เราได้ สังเกต ปรับปรุงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดย ให้ร่างกายของเรา เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็น งานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริงของเรา ที่เราพัฒนาปรับปรุง ด้วยตัวของเราอย่างสมบูรณ์มาตลอด พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรากันต่อจ้ะ